ไขเรื่องเข้าใจผิดสุนทรภู่กวีเอกของโลกไม่ใช่คนระยองแต่เกิดที่วังหลัง กรุงเทพสุนทรภู่กวีเอกของโลกเรื่องที่หลายคนเข้าใจผิดว่าท่านคือคนระยองแท้ที่จริงแล้วเกิดที่วังหลังบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีเป็นวันระลึกถึงพระสุนทรวโหรหรือสุนทรภู่ครูกวีของชาติท่านเกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า มารดาของท่านเป็นพระนมของพระธิดาในกรมพระราชวังบวรสถานพิกท่านได้ประพันธ์วรรณกรรมที่มีชื่อเสียงไว้มากมายผลงานของท่านยังถูกกล่าวขานและบรรจุอยู่ในหลักสูตรการเรียนการสอนวิชาวรรณคดีภาษาไทยทั้งในระดับประถมและมัธยมศึกษาเช่นนิราศสุพรรณนิราศพระบาทบทขับเสภาขุนช้างขุนแผนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องพระอภัยมณีซึ่งเป็นวรรณคดีที่ได้รับความนิยมจากผู้อ่านจำนวนมากรวมทั้งได้รับการยกย่องให้เป็นยอดวรรณคดีชิ้นเอกประเภทกลอนนิทานที่มีคุณค่าด้านวรรณศิลป์ทั้งความไพเราะสนุกสนานแฝงไปด้วยคติสอนใจที่ทันสมัยไม่เคยตกยุคทั้งนี้ผู้คนส่วนใหญ่เข้าใจกันว่าสุนทรภู่เป็นคนจังหวัดระยองเนื่องจากในนิราศเมืองแกลงมีการระบุว่าท่านเดินทางไปเยี่ยมบิดาที่นั่นเลยถูกเข้าใจตามกันมาว่าเป็นท่านเดินทางกลับบ้านเกิดแต่จริงๆแล้วท่านถูกใช้ให้ไปหาบิดาที่ไปธุระราชการที่เมืองแกลงโดยมีความตอนหนึ่งในนิราศเมืองแกลงว่าถ้าเจ้านายไม่ใช้แล้วไม่มาแต่แท้ที่จริงแล้วสุนทรภู่เกิดที่กรุงเทพมหานครย่านวังหลังปากคลองบางกอกน้อยฝั่งธนบุรีทุกวันนี้คือที่ตั้งของโรงพยาบาลศิริราชบริเวณอาคารปิยมหาราชการแถบสถานีรถไฟธนบุรีหลังเก่าเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครในนิราศสุพรรณยังมีบทกลอนส่วนหนึ่งที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสุนทรภู่ผู้ที่เกิดและเติบโตที่ย่านวังหลังบางกอกน้อยฝั่งธนบุรีท่านได้ร่ำเรียนหนังสือที่วัดชีปะขาวปัจจุบันคือวัดศรีสุดารามดังนี้วังหลังครั้งหนุ่มเน่าเจ้าเอ๋ยเคยอยู่ชูชื่นเชยค่ำเช้ายามนี้ที่เคยเลยลืมพักพี่แห่ต่างชื่นอื่นแอบเคล้าคลาดเคล้าแล้วหนอเลี้ยวทางบางกอกน้อยลอยแลบ้านเก่าเย่าเรือนแพพวกพ้องเงียบเหงาเปล่าอกดาดูแปลกแรกเอ่ยลำกอนึกรักร้องเรียกน้องในใจวัดประขาวคราวรุ่นรู้เรียนเขียนทำสุรสอนเสมียนสมุดน้อยเดินระวังระวังเวียนหว่างวัดเปาเอ่ยเคยชื่นกลืนกลิ่นสร้อยสวาดิห้างกลางสวนนอกจากนี้ยังปรากฏหลักฐานในหนังสือสยามประเภทของกสรกุหลาบที่อ้างว่าเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ได้พบกับนายพัฒน์บุตรชายของสุนทรภู่ซึ่งขณะนั้นอายุได้ แปดสิบหก ปีโดยนายพัฒน์เล่าว่าขุนสุนทรวโหรผู้เป็นบุตรขุนศรีสังหารพลับบ้านมีอยู่หลังป้อมวังหลังเป็นสเตชันรถไฟสายเพชรบุรี กวีเอกสุนทรภู่ท่านได้บันทึกอดีตของกรุงรัตนโกสินทร์ผ่านโคลงกลอนไว้มากมายให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา โดยปัจจุบันพิพิธภัณฑ์สิริราชพิมุขสถาน มีการจัดนิทรรศการวิถีชีวิตชาวบางกอกน้อย เกี่ยวกับชีวิตของสุนทรภู่ที่อาคารอนุรักษ์สามโดยจัดแสดงบ้านจำลองของสุนทรภู่ให้ผู้เยี่ยมชมได้ย้อนอดีตไปสัมผัสวิถีชีวิตของคนบางกอกน้อยและแวะเวียนไปฟังความไพเราะของภาษาผ่านการอ่านเสียงทำนองสนอวรรคทองวรรณกรรมชิ้นเอกเรื่องพระอภัยมณีกับพระชัยสุริยาเพลงยาวถวายโอวาทและนิราศสุพรรณบทกลอนเหล่านี้ล้วนสอดแทรกกลิ่นไอวันวานของชุมชนที่ผ่านมาหลายร้อยปีเป็นเสมือนร่องรอยทางประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาถ่ายทอดผ่านตัวอักษรแก่ผู้อ่านได้ทุกยุคสมัยเสมอมาปัจจุบันในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีถือเป็นวันสุนทรภู่ที่จัดขึ้นเพื่อรำลึกแด่ยอดมหากวีผู้นี้ซึ่งถือเป็นหนึ่งในวันสำคัญด้านวรรณกรรมของเมืองไทย